ถ้าวันนี้เรารู้สึกเหนื่อย ก็หยุดพัก พักในที่ที่เราคิดว่าเป็นที่ที่ปลอดภัยทั้งสำหรับตัวเรา ทั้งสำหรับหัวใจเรา ตรงไหนก็ได้ค่ะ หาได้จุดจุดหนึ่งเลย จริงๆ มันไม่เกี่ยวกับสถานที่นะคะ ว่าเราจะต้องไปพักที่ไหนเราถึงจะหายเหนื่อย เราอยู่ในที่ที่มันเป็นปัญหาเราก็หายเหนื่อยได้ ถ้าใจเราพัก ถ้าใจเราหยุด อย่างน้อยก็มีกำลังใจจากตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆ ทุกคน ไม่ว่าวิกฤตอะไร ไม่ว่าจะเจออะไรมา การยิ้มให้กัน การส่งกำลังใจให้กัน แม้เราไม่รู้จักกัน มันมีค่าเสมอ มันสามารถรับรู้ได้ และจุ๊บก็รู้ว่าทุกคนสามารถรับรู้ในสิ่งที่จุ๊บสื่อออกไปได้ จุ๊บถึงบอกว่า ถ้าเราเหนื่อยเราก็พักค่ะ พักมันเดี๋ยวมันก็หาย แต่ถ้าเราท้อ เราอย่าถอย ถ้าเราทำสิ่งใด เรารู้สึกมันตัน เชื่อจุ๊บสิ มันไม่ตันหรอก เพราะทุกคนก็เก่งมากแล้วว่าผ่านมาเยอะแยะมากแล้ว ใช่ไหม ทำไมผ่านมาได้ แค่เวลามันเปลี่ยน สถานการณ์เปลี่ยน มันหมุนรอบตัวเรา เหมือนโลกนี่แหละค่ะ โลกมันหมุนรอบๆ ตัวเอง ตลอดเวลาไม่เคยหยุดนิ่งเลย ทุกอย่างก็หมุนรอบๆ ไม่เคยหยุดนิ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เก่งแล้วนะ